สวัสดีครับ สวัสดีท่านคณะกรรมการนะครับ สวัสดีพี่ๆที่ atime ทุกคนนะครับ วันนี้ผมโมเมนะครับ ก็จะมา cover เพลงรักแท้อยู่เหนือกาลเวลานะครับ ของพี่โดมจารุวัฒน์ครับ ยังไงก็ลองรับฟังรับชมแล้วก็ติชมกันได้นะครับผม ต่อให้นานเพียงใดรักเธอก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไป เธอรักกันจริง ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกันนะ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป ฉันรักเธออย่างไรก็รักไม่เปลี่ยนใจเลย จะหยุดใจลงง่ายที่เธอคนเดียวจนตาย ขอบคุณครับ